สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาเก็บฝรั่งไปขายแล้วนะคะ ฝรั่งของเราได้ขายแล้วค่ะ สวยด้วยนะคะ ลูกใหญ่ๆ นะคะ เนี่ย พวงนั้นมีตั้งสามลูกใหญ่ๆ เลย สามลูกนั้นก็คงจะเป็นโลเลยนะคะ ใหญ่มาก แต่นี่ก็สามลูกแต่เล็กกว่าพวงนั้น แต่ลูกนี้มันไม่ดีเนาะ ลูกนี้มันเสียแล้วค่ะ เพราะว่าถึงเราห่อมันแต่ก็ มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> แบบว่าห่อแล้วแดดมันก็ยังเผา เพราะว่าเราห่อแบบยังไงอะ คนห่อเขาไม่รู้เนาะ <laughs> เขาไม่รู้ว่าห่อแบบไหนอะ เขามาห่อให้อะ มันเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ก็ยังดีที่เหลือให้เราไว้ขายได้เนาะ ดูซิที่มันเน่าไป มันเน่าเพราะว่าเราห่อตอนมันใหญ่หรือเปล่า เราลูกขนาดนี้เรามาห่อมันเนาะ หรือว่าเราห่อตอนมันใหญ่แล้วมันโตแล้วอย่างนี้ลูกมันโตแล้วอย่างนี้มันแมงเจาะแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างบนนี่ก็มีนะคะ สวยๆ นะคะเนี่ย สองลูกสวยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ เก็บไปขาย นี่ก็อีกลูกหนึ่ง เขามาห่อให้เรา เขาห่อแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ตัดก้นถุงเป็นรูสามรูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ฝนตกน้ำมันเลยขังเนาะ นี่ค่ะ มันก็เลยเน่า แบบว่าเขาก็ไม่เอาใบออกให้ด้วย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ เขาไม่เคยทำสวนเนาะ เขาห่อให้เราก็ดีแล้วค่ะ <laughs> ดีกว่าเขาไม่มาช่วยทำเนาะ เพราะว่าเราทำสวนเราก็ทำเองอย่างเงี้ย ปลูกอะไรก็ปลูกเอง ทำอะไรก็ทำเองอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาช่วยก็ดีแล้ว ถึงมันเสียไปแต่มันก็ยังเหลือไว้ให้เราอยู่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เน่าหมดเลย ลูกใหญ่ๆ นะคะเนี่ย อันนี้เรามาห่อกันใหม่ มาห่อใหม่ก็คือห่อลูกเล็กๆ เลย แล้วก็เอากระดาษไว้ข้างนอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเอาไปกินก็หลายลูกแล้วนะคะ ถึงจะห่อแบบนั้นแต่มันก็มีลูกใหญ่ให้เรากินตั้งหลายลูกเหมือนกันนะคะ นี่ก็มีนะคะเนี่ย นี่ก็เก็บได้แล้ว มีเก็บได้หลายลูกอยู่นะคะ ทางนู้นเราเก็บมาแล้ว นี่เรามาห่อใหม่ แรกๆ เขามาช่วยห่อ เขาก็ห่อแบบเอากระดาษไว้ข้างใน มันก็เลยเน่าเนาะ เอากระดาษไว้ข้างในอย่างนี้ มันก็จะเน่านะคะ ต้องเอากระดาษไว้ข้างนอก มันถึงจะไม่เน่าแล้ว เพราะว่าแดดมันจะไม่ได้ส่องมัน แดดก็จะไม่ได้เผามันเนาะ เนี่ย อันนี้เรามาทำใหม่เองเลย เพราะว่าที่ทำไปก่อนมันเสียหมดเลยนะคะ เนี่ย กองอยู่นี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ เสียหมดเลยนะคะ แต่ก็ยังดีที่ยังมีให้เราไว้กินไว้ขายได้ นี่ค่ะ ที่เราเก็บมาจากต้นนั้นนะคะ มันจะดกมากเลย ต้นเล็กๆ แต่ดกมากเลยนะคะ นั่นเราห่อใหม่ อันนี้มันรุ่นนี้ สวยด้วยนะคะ ผิวมันก็สวยนะคะ เนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลย สวยๆ วันนี้มาเก็บนะคะ อันนี้แหละลูกใหญ่มากเลยสวย แต่ดูในโทรศัพท์เนี่ย ดูในคลิปเนี่ย ว่ามันจะเป็นสีเขียว แต่จริงๆ แล้วมันจะเป็นสีขาวมากๆ เลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ก็ดีสองลูก เสียซะลูกหนึ่ง ข้างบนนี่ก็สองลูกนะคะ เอาไว้สามลูกมันก็โตสามลูกนะคะ แสดงว่ามันสมบูรณ์มากๆ เลยเนาะ อันนี้อีกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเก็บหมดเลย มันได้ขายแล้ว ทำเงินให้เราแล้ว ดีใจจ้ะ ชุดแรกนะเนี่ยที่จะได้ขาย เพราะว่าทุกครั้งเราก็แค่เก็บเอาไปกิน ไม่ได้ขายเนาะ คราวนี้มันมีให้เราเยอะแล้ว ได้ขายสัก 2-3 โลก็ยังดีเนาะ นี่ค่ะ ขาย 2-3 โลก็ยังดี มีแต่ลูกสวยๆ นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเก็บอีกกี่ลูก หก เจ็ด แปดลูก แต่ลูกนี้ไม่นับ เพราะลูกนี้มันเสียแล้ว เราจะไม่นับ หก เจ็ด แปด ตรงนี้ อ๋อ ตรงนู้นอีกลูกหนึ่ง เก้าลูก ยังอีกเก้าลูกที่เราไม่ได้เก็บนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เก็บฝรั่งก่อนค่ะ มือข้างเดียวเนาะ ใช้มือข้างเดียวมันก็เก็บไม่ได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกครอบครัวที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ